สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกุลนัฐดา ประชุม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ หนูได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ คนดีศรีพิษณุโลก ประเภทเด็กและเยาวชนค่ะ ในด้านการปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ หนูปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ มีความพอเพียงกับบริบทความเป็นอยู่ รู้หลักการความพอเพียง และใช้หลักความพอเพียงในการดำเนินชีวิต มีวินัยในตนเอง รู้จักหน้าที่และมีความรับผิดชอบต่อทุกๆ บทบาทที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การเป็นนักเรียนแกนนำที่ดีในทุกๆ กิจกรรม และการเป็นผู้ตามในบางโอกาส มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสาต่อผู้อื่น โรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ดูแลช่วยเหลืองานทุกๆ กิจกรรมอย่างเต็มกำลังสามารถ หนูมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ดูแลช่วยเหลือและแสดงความเคารพรักต่อผู้มีพระคุณ ประพฤติปฏิบัติตนภายใต้กรอบคุณธรรมที่ดีงามค่ะ ด้านการถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่นหรือสังคม หนูถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่นหรือสังคม โดยการขยายผลและสร้างความตระหนักให้กับสังคม ตามหลักคุณธรรม 5 ประการ อีกทั้งยังสร้างวัฒนธรรมจิตอาสาให้กับพี่ๆน้องๆในโรงเรียน และเครือข่ายโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ ในนามประธานนักเรียนโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลไทรย้อย ประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอเนินมะปราง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่ๆน้องๆในโรงเรียน ในฐานะนักเรียนทุนพระราชทาน ทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี และได้ถ่ายทอดความดีโดยการเป็นนักเรียนแกนนำ พาพี่ๆน้องๆและเยาวชน ปฏิบัติตนต่อส่วนรวมและสังคมที่ดี เช่น การเป็นนักเรียนแกนนำไทรย้อยฮีโร่ การเป็นนักเรียนแกนนำโรงเรียนปลอดขยะ และการเป็นนักเรียนแกนนำโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมเป็นต้นค่ะ